I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, 'cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it all. Need a handout. I
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ krixi กันนะครับทุกคน krixi เนี่ยเรียกได้ว่าเป็น mage ที่อยู่คู่กับ ROV อ่ะมาตั้งแต่ซีซั่น1เลยนะครับผม แล้วตอนเนี้ยคือตัวมันก็ยังอยู่อยู่นะ แล้วมันก็ยังติด meta อยู่ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาพูดนะว่าจะพูดไว้ในคลิปนะว่าทำไมตัวมันถึงยังติด meta อยู่แล้วคนยังนิยมเล่นมันอยู่นะครับผม ส่วนนี้จะเป็นเซต rune item พลังแฝงที่ผมใช้อยู่ในตอนนี้เลยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ในตัวเกมกันนะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางการเล่น krixi นะครับผม เป็น mage ที่แบบว่าอยู่คู่กับ ROV มาตั้งแต่ซีซั่นแรก แล้วตอนนี้ก็ยังอยู่อยู่ แล้วก็ยังติด meta อยู่ ทำไมมันถึงยังติด meta ผมจะมาบอกนะ krixi เนี่ยมันเป็น mage เล่นง่าย ใครๆก็เล่นได้ครับผม แล้วตัวมันเนี่ยครบนะครับผม CC ยกเว้น slow นะ มันมีทั้ง stun มี knock up มี damage ครับผม damage แบบรุนแรงมากๆเลยนะ แบบใน teamfight อ่ะ คือ krixi เนี่ย ulti มันอะต่อให้คุณจะพิ้วสักแค่ไหนอะเอเลนดอร์นาคอสอะมันค่อนข้างจะแพ้ krixi นะ เพราะว่าคือผมแค่กด ulti อะแล้วถ้าฝั่งเขาแค่เข้ามาในวงผมอะ ulti ผมอะก็จะลงใส่หัวปึ้ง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 ต่อให้จะพิ้วสักแค่ไหนก็โดนอยู่ดีนะ <laughs> แล้วมันแรงนะครับผม หลังๆเนี่ยคือดอกเป็นพันนะทุกคน เอเลนดอร์กับนาคอสมันอยู่ไม่ไหวเอาทุกคน <laughs> คือจะพิ้วสักแค่ไหนอะ แต่นาคอสนี่ยังค่อนข้างที่จะต่อต้านเราได้อยู่นะ แต่เอเลนดอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ชอบ krixi ได้เลยนะครับผมคือ มันโดนช้อนง่ายเนี่ย มันโดน stun เสร็จ แล้วมันค่อนข้างที่จะยาวไง ถ้าไม่ออก boost กัน CC อ่ะ พึบพึบ <laughs> อันนี้คือ skill หนึ่งไม่โดนนะครับผม คือกะไกลไปหน่อย <laughs> ไม่เป็นไรนะ ก็มีพลาดกันได้ครับผม <laughs> คือผมเล่น mage ใช่ปะถ้าผมกด คือไม่ได้กดอาเทนยังไงเทนเพื่อน ตันไปก่อนครับผม ตันไปก่อน ตันไปก่อน ดีนะที่ผมยังไม่รีบตันนะ พยายามแบบเก็บ stun ไว้นะ อย่าเพิ่งเอา stun ไปใช้กับ creep นะ เผื่อมันจำเป็นนะครับผม เหมือนช็อตเมื่อกี้เนี่ย ใช้ skill หนึ่งไป skill หนึ่งเก็บ creep สัก skill หนึ่งสัก2ทีอ่ะแล้วเราก็ตีตีไปเรื่อย creep ก็น่าจะตายแบบทั้งฝูงละ ช็อตนี้ข้างบนเราน่าจะเละทุกคนผมไปจะได้อะไรปะ โอเคไม่น่าได้ครับผม โอเคกลับดีกว่าทุกคน เรากลับไปเอาเลเวลกลางนะเพื่อจะให้เลเวล4นะ เผื่อข้างบนเรามีเล่นอีกเราก็จะได้แบบว่า มี damage ที่พอนะสำหรับเอาไว้ปิดเลือดของพวกเขานะหมายถึงว่าปิด damage อย่างตอนนี้คือผมเวล4ละเอาเทนเขามาโผล่กลางว่ะทุกคนเราน่าจะเล่นบนได้นะผมกำลังไปอ่ะเพื่อน เพื่อนเรามาแล้วเพื่อน เพื่อนเรามาแล้วเพื่อนอย่าเพิ่งเป็นไรนะอ้าวซาต้าบินว่าวก็เรียบร้อยไปเพื่อนตกรถเดี๋ยวเราอ่ะ มือใหม่ไอหัดขับนะเนี่ย <laughs> ก็ไปแซวเขาตัวเองก็ยังบินได้ไม่คล่อง <laughs> หยอกนะครับผมลาต้าผมหยอกนะโอเคครับผมเรา warp ไปเลยนะไม่น่าจะมีใครมาทำอะไรเราได้อะ โอเคผมแล้วก็มาเคลียร์กลางต่อนะ เดินมาเพื่อจะมารับ wave นะ คือเล่น mage อะอย่างที่ผมบอกไว้ทุกครั้งนะเราไม่ควรที่จะเสีย wave นะอย่างเช่นถ้าเราเสีย wave กลาง ถ้าเราอยู่บนเราก็ต้องเอา wave บนนะถ้าเราอยู่ล่างเราก็ต้องเอา wave ล่างนะอย่าปล่อยฟรีนะครับผมอย่าเดินฟรีนะเดินฟรีมันไม่ดีนะ แต่ถ้าเดินฟรี แล้วมันได้อะอันนั้นมันก็ดีนะแต่แบบเนี้ยคือเราไม่ได้มาทีมไงทุกคน คือเราแบบมั่วๆซั่วๆกันมาคือเราจะไปไว้ใจใครได้อะถูกไหม คือเราเอาตัวเองให้รวยเอาให้มี damage เอามาให้เอาไว้แบก teamfight อะผมว่าค่อนข้างที่จะชัวร์นะ โอเคครับผมช็อตนี้ ผมไม่ flick ก็รอดนะเพราะว่าซิปเขารออมผมอยู่นะ แต่ผมอยากเอาชัวร์ไงไม่อยากตาย โอเคครับอย่างที่ผมบอกนะ mage ก็ต้องรวยนะครับผมเราอย่าไปแบบเฮ้ยเราเล่น mage เว้ยเราแค่แบบไป gank ให้เพื่อนเว้ยเดี๋ยวป่าก็แบก ไม่ใช่นะครับ mage เนี่ย มันเป็น mage อย่างที่ผมเคยพูดนะ mage มันเป็นตัวแบก teamfight นะครับเพราะว่าใน teamfight อ่ะมันต้องจ่าย damage ให้ได้มากที่สุดนะ พอเราจ่าย damage เยอะๆเงี้ยแล้วพอมันเหลือซากอ่ะป่าก็จะมาเก็บซากนะ จังหวะนี้เรารอเขาลงนะปึ้งง่ายๆครับผมคือ ไอ้พวกตัวที่แบบ ซาต้า ไอ้เดี๋ยวครับผมช็อตนี้ได้ปะได้ดิเราช่วยเติม damage ให้เพื่อนนะ โอเคเราค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับผมเพราะว่า เหมือนว่าเราจะได้เข้ามาหมดเลยปะ5ปะแล้วผมได้มาตัวหนึ่งปะสลิมคอสคิวโหอย่างเอาครับผมรวยสลิมเกมนี้ รวยแล้วเพื่อน คือเราสบายแล้วถ้าป่าเรารวยตั้งแต่ต้นเกมอย่างเงี้ย คือ mage นะครับหน้าที่มันนะคือจ่าย damage ใน teamfight ให้ได้มากที่สุด เราก็ต้องมีของนะถ้าเราไม่มีของ damage ใน teamfight เราก็แบบดูง่องง่อยนะ เราเล่น mage เนี่ย คือเราก็สามารถแบกทีมได้นะครับทุกคนคือมันแบกได้ช่วงต้นเกมไงแต่พอท้ายเกมอ่ะมันก็เป็นหน้าที่ของ carry นะ ที่ต้องสานต่อ มาเราก็โดนไปครับผม โอเค ถ้าผมตามมันอาจจะได้นะแต่ผมไม่คิดว่าเขาจะแบบ แล้วมันเป็นในป้อมไงผมไม่ค่อยอยากจะเสี่ยงไงผมก็ไม่รู้ไงว่ามาหลอดมันจะช็อกหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยผมก็แค่ยกเฉยๆแต่มาหลอดมันช็อกไงจังหวะที่ผมเลี้ยวกลับมาแล้วอ่ะ มันอยู่นอกระยะไอ ulti ผมแล้วผมก็เลยไม่ได้เข้าสุดไปตามนะถ้าผมเข้าสุดมันอาจจะได้นะช็อตเมื่อกี้เนี่ย มันเป็นช็อตที่ไม่ได้เชื่อใจเพื่อนนะ <laughs> โอเค จังหวะเมื่อกี้นี้คือผมเห็นเทนจากใน minimap นะผมก็เลย skill แบบนั้นนะ คือหลายคนอาจจะงงว่าทำไม skill แบบนั้นเพราะว่าผมเห็นเทนใน minimap ไงก็กะว่า skill โดน creep ด้วยแล้วโดนฮีโร่ด้วย ประมาณนี้ครับผม คือเวลาที่เราเคลียร์ creep ด้วยอ่ะถ้าเราเล่น กลางอ่ะ กลางเราก็ aggressive ได้นะครับคือ มันเนี่ยถ้าเรากดเขาได้อ่ะแบบถ้าเรา skill ใส่ creep ใช่ไหมแล้วก็โดนฮีโร่ด้วยเรื่อยๆอ่ะ อย่างนี้คือผมเห็นแล้วนะว่าเขามาจากแอลซ้ายนะคือเขาโผล่มาผมก็ stun เลยอ่ะ คือ เราเล่น mage อ่ะ mage เนี่ยต้องเป็นตัวที่แบบต้องเป็นคนที่แบบว่ามอง minimap บ่อยๆนะครับพยายามมองเยอะๆนะเพราะว่าเราเป็นตัวทำเกมไง เราต้องดูนะว่าตรงไหนเราเล่นได้ตรงไหนเราเล่นไม่ได้นะ พยายามมองอยู่ตลอดครับผม อย่างเมื่อกี้นี้คือผมก็มองอยู่ตลอดนะ minimap อ่ะคือมันจะเห็นแวบๆอ่ะถ้าเรามอง จนชินแล้วอ่ะคือมันจะเห็นแวบๆนะมันจะรู้ได้นะ อย่างนี้แพนด้ามาครับผมเราก็รอ stun โอเค ขวามือมีไฮยาเตะนะเราออกได้นะอุ้ยจังหวะนี้ผมต้อง flick แล้วนะ ถ้าไม่ flick เนี่ยผมอาจจะตายได้นะถึงซิปจะมารับผมก็ไม่ชัวร์นะ พูดง่ายๆแต่ทุกคนเอาชัวร์ครับผม <laughs> โอเคจังหวะนี้คือเราก็ไม่ต้องเนี่ยเราก็ ulti เราก็วนๆนะเนี่ยอยู่นอกระยะแบบ damage ไว้ ulti เราจะวิ่งเร็วไงทุกคน ปักปักเดี๋ยวเราจะมียกนะ โอเคไม่ต้องยกกับผมตายก่อน โอเคครับเราก็เคลียร์กลางไปนะเรา อย่างนี้คือเราไม่รู้เราจะเล่นไหนใช่ไหม เคลียร์ creep ครับผมหรือไม่ก็เดินตาม roam ประมาณนี้นะอันนี้คืออย่างผมเห็นเขาตาย3ไงผมก็เลยแบบจะเดินขึ้นไปสูงหน่อยไม่ค่อยกลัวนะเพราะว่าเขาไม่น่าจะอยู่เยอะแล้วเขาไม่น่าจะฆ่าผมได้นะเพื่อนเราเอาคองครับผมค่อนข้างที่จะ เป็นความคิดที่ดีนะเพราะว่าฝั่งเขาตายหมดแล้วคองแบบ7 นาทีมันยังไม่ค่อยเก่งไง โอเคเราก็ไม่มีอะไรทำเราก็มาเคลียร์กลางครับผม คือพยายถ้ามีเพื่อนเคลียร์คองอ่ะ พยายามแบบโผล่เลนนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่โผล่เลนหมดอ่ะมันจะเป็นที่น่าสงสัยนะว่าเอ้ยมันหายไปไหนกันหมดวะมันอยู่คองหรือเปล่า เมื่อกี้นี้คือเขาก็ไม่ได้สงสัยนะมีไฮยาเตะเดินมาแค่คนเดียวนะ <laughs> เหมือนเดินมาดูแหละว่ามันหายไปไหนเอาซาต้าเนี่ยพอซาต้าลงมาเราก็ช้อนครับผมเนี่ยง่ายๆที่ผมพูดค้างไว้ใช่ปะ ไอ้พวกอันเลนพวกซิลพวกซาต้าไอ้พวกตัวที่แบบ กระโดดกระโดดแล้วมันต้องลงมาอยู่ที่พื้นอ่ะ krixi มันค่อนข้างชอบนะเพราะว่า เราจะใช้ skill 2ช้อนเขานะ กะจังหวะดีๆครับผมช้อนได้แน่นอน ยกลอยไปนิดนึงครับผมปังเรียบร้อยว่าเราก็ช็อกนำไปต่อ เราตอนนี้คือเรานำมากเลยนะ ถ้าเกมนำอย่างนี้คือ mage ค่อนข้างที่จะเก่งนะ <laughs> เพราะว่า damage มันจะออกมาเยอะ krixi เนี่ย คือ damage มันค่อนข้างที่จะแรงมากดูดิทุกคน อันนี้คือแค่2 skill นะ คือถ้าไม่มีไฮยาเตะหรืออาเลนมารับเนี่ย ตายได้นะซาต้า skill ผมแรงนะ skill ผมแรงนะ จะเล่นกับผมเหรอ ฮะ <laughs> โอเค ถ้าใครเล่น mage อยู่อ่ะ ก็ เล่น krixi ก็ได้ครับ ถ้าไม่รู้จะเล่นตัวอะไรนะ มันเล่นง่ายนะ อย่างที่ผมบอกอ่ะ ไม่มีอะไรมากเลยทุกคน ulti กด ulti เดิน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  <laughs> ก็มี damage skill 2ก็รอ stun ดีๆแค่นั้นแหละ skill 1ก็โยนโยนไปครับผม โดนโดนก็ดี ไม่โดนก็ดี แต่พยายามโยนให้มันโดนนะ <laughs> มันเล่นง่ายครับผม krixi อ่ะ เอาไปใช้ไต่ rank ได้ครับ มันสามารถที่จะเล่นได้แทบจะทุกเกมนะ krixi อ่ะ มัน คิดอะไรไม่ออกกด krixi ครับผม ประมาณนี้นะ <laughs> ง่าย เล่นง่ายและดีก็นั่นแหละ ผมไม่ได้อวยมันได้ตัวมันเก่งจริงนะ โอเคช็อตนี้เรา เกมค่อนข้างที่จะแบบทรงๆอยู่นะว่าเนี่ยเราก็รอ roam นะ roam เขาอยากจะทำอะไร เราก็ตาม roam ครับผม เพื่อนจะออนแล้วไงเราก็ต้องไปเติม damage แบบให้เพื่อน แต่วันนี้ผมเห็นอาเลนมานะเนี่ยผมก็ skill รอเลยยังไงวิ่งมาก็ต้องโดน skill ผมสักหนึ่งทีสองทีแล้วเราก็ ulti ไปครับผม โอ้ยเทนไหวแล้วเพื่อนอ้าวบินเครื่องตกอีกแล้ว เครื่องตกอีกแล้วแพนด้ายังไงโอ้ยแรงนะแพนด้าโดย1,400ครับผมรอ skill 2เลยปัง ยังไงก็ออกมาตรงนี้แน่นอน โอเคเทนยังไงอ้าวเทนมึงเล่นต่อเหรอเนี่ยเพื่อนเล่นต่อก็โดนมี flick นะ skill 2พร้อม skill 1พร้อมปังปังปังเรียบร้อย ง่ายๆครับผม นี่คือยังไม่มีมงกุฎนะเนี่ยแรงขนาดนี้ถ้ามีมงกุฎก็คือช็อกครับผมช็อกวงการ <laughs> เกมนำไงทุกคนมันเลยแบบออกมาเป็นรูปแบบนี้นะมันแรง โอเคครับ น่าจะจบได้นะครับ โอเคปึ้งปึ้ง ช้อนเข้าไป ulti โอ้โห ulti ผมยังแรงทุกคน <laughs> แพนด้ามาอีกเหรอแพนด้าไม่เข็ดไม่หลาบเหรอไม่เข็ดไม่หลาบเหรอฮะไม่เข็ดไม่หลาบใช่ไหมเอาเทนอีกลาวิวผมบอกจบละ โอเคครับผมสำหรับแนวทางการเล่น krixi ก็จะประมาณนี้นะถ้าใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะหรือว่าอยากให้ผมทำตัวอะไรเนี่ยก็บอกผมได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนจะเป็นคลิปแนวทางฮีโร่ตัวอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม